สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารับชมรีวิวเชิงลึกของ Walther P38 รุ่นปี 2025 การันตีความใหม่ในแบบทันสมัยของปืนพกในตำนานที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ ซึ่งได้ถูกพัฒนาให้ตอบสนองความต้องการของนักยิงยุคปัจจุบัน ในขณะที่ยังคงเสน่ห์และเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน ภายนอกของ Walther P38 ปี 2025 ยังคงรักษารูปลักษณ์คลาสสิกเพรียวบาง พร้อมสไลด์เปิดด้านบนที่เป็นเอกลักษณ์ และโครงสร้างเหล็กเต็มตัวให้สมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างเสน่ห์วินเทจกับวิศวกรรมสมัยใหม่ พื้นผิวเคลือบด้านสีดำช่วยเพิ่มความทนทานต่อการกัดกร่อนและให้ลุคที่ดูนิ่งขรึมแบบมืออาชีพ พร้อมร่องจับสไลด์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่ผลิตด้วยความแม่นยำเพื่อการจับที่มั่นคงและการดึงที่ลื่นไหล ด้ามปืนได้รับการออกแบบใหม่ให้เข้ากับสรีระมือมากขึ้น พร้อมแผ่นโพลิเมอร์ลายตารางคุณภาพสูงเพื่อความสบายและการควบคุมที่มั่นใจ โดยไม่เสียภาพลักษณ์ความคลาสสิกเดิม ในด้านสมรรถนะ P38 รุ่นใหม่นี้ใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร ที่ผ่านกระบวนการผลิตลำกล้องแบบปรับปรุง ช่วยให้ได้ความแม่นยำสูงและกลุ่มกระสุนที่แน่นขึ้นแม้ในระยะไกล ระบบสปริง recoil แบบใหม่ช่วยลดการกระเด้งปากกระบอกและทำให้เล็งเป้าหมายซ้ำได้เร็วขึ้น ไกปืนได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดให้มีแรงดึงในโหมด Double Action ที่ลื่นไหล และโหมด Single Action ที่คมชัดให้การควบคุมทุกนัดได้อย่างแม่นยำ ศูนย์เล็งได้รับการอัปเกรดด้วยแถบมองเห็นชัดสูง ทำให้เล็งได้รวดเร็วทั้งกลางวันและแสงน้อย จุดเด่นที่แตกต่างคือ Walther สามารถผสมผสานความดั้งเดิมทางประวัติศาสตร์เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว โดยยังคงระบอบล็อกแบบ iconic เพื่อความน่าเชื่อถือ พร้อมใช้โลหะและวิศวกรรมยุคปัจจุบันเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานและความปลอดภัย รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ Safety Decocker ที่ช่วยปลดนกอย่างปลอดภัยโดยไม่เสียความพร้อม ซึ่งถูกใจทั้งนักสะสมและผู้ใช้จริง อีกทั้งยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูง การครอบครอง P38 ปี 2025 คือการได้สัมผัสงานออกแบบจากยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ถูกนำมาสร้างใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านราคา Walther P38 ปี 2025 อยู่ในระดับกลางถึงสูงของปืนพรีเมียม ให้ความคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับงานฝีมือ การอัปเกรดสมรรถนะและคุณค่าการสะสมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปืนยิงได้จริงที่มาพร้อมเรื่องราว ในสรุป Walther P38 ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงปืนพกแต่มันคือสะพานเชื่อมระหว่างยุคสมัย ที่ผสมผสานความสวยงาม ความน่าเชื่อถือ และการพัฒนาแบบทันสมัยในแพ็กเกจเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมปืนโบราณ นักยิงเพื่อความบันเทิงที่ชอบของมีเอกลักษณ์ หรือผู้ที่ชื่นชอบความเป็นเลิศของวิศวกรรมเยอรมัน P38 รุ่นนี้สามารถมอบทั้งความภาคภูมิใจและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ในสนามยิงปืน นี่คือปืนที่ไม่เพียงแค่ยิง บัตมันเล่าเรื่องราวและในเวอร์ชั่นปี 2025 เรื่องราวนั้นยังคงดำเนินต่อไปด้วยความแม่นยำ